ไม่ต้องร้องหรอก ผมบอกเขาอย่างนั้น
<laughs> จ้ะแล้วเขาว่าไงจ๊ะ
แล้วกูก็ไม่เอาเขาบอก เขาพูดอย่างนี้
เขาพูดว่าไงนะ
แล้วกูก็ไม่เอา
แป๊บเดียวกูก็ไม่เอา
แป๊บเดียวกูก็ไม่เอา เขาว่าอย่างนั้น
<laughs> แล้วเราว่าไง
ผมก็บอกไม่เป็นไรหรอก เขาว่าอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกก็ยึดเขาอะไรพวกนี้
อ่า อ่า ค่ะ
ก็ทำจนเสร็จนะครับ
ค่ะ
ครับมัน แต่ตอนหลังๆนี้ผมไม่เคยนะครับพออายุมากแล้วไม่เอาแล้วกลัวครับ
อ่าก็มันก็มากลัวเนี่ยอีตอนที่รับกรรมแล้ว
ครับรุ่นนั้น
เริ่มกรรมส่งผล
ครับรุ่นนั้นลูกผมก็ยังเล็กๆอยู่พี่ผมครับผมทิ้งแล้วตอนหลังเรื่อง ผมก็ทิ้งครอบครัวมาเยอะครับ
ค่ะมีเมียกี่คนสรุปแล้ว
แบบ ที่อยู่ปัจจุบันก็คนเดียว แต่
ที่เคยมีมาไง
ที่มีเมียมามันก็หลายคนนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่เริ่มมีเมีย นับได้ไหมนับได้ไหมที่ทิ้งไปกี่คนจ๊ะ
มันจะถือว่าเมียไหมอย่างนั้นแบบว่า เช่าบ้านให้อยู่เนี่ยแค่เดือนสองเดือน
ก็เลิกกัน
ไม่เอาแล้ว
อืม
ก็
อ่าก็ถือว่าเมียสิเขามาอยู่กับเราในฐานะผัวเมียใช่ไหม
ครับในช่วงนั้นรายได้มันไม่ดีนะครับขับรถเนี่ยผมจะไปส่งคนนู้นส่งคนนี้ผมคงส่งไม่ได้หรอก
อืม อืม
แล้วแต่ละคนมาก็จะขอนู่นขอนี่ขอทีวีขอ
อืม
ตู้เย็นโทรทัศน์อะไรเนี่ยเขาอยู่ห้องเช่าไหม
ค่ะ
ในเมื่อถ้าเกิดไม่เจอผมจะขอใคร
อ่าขอคนอื่น
ถ้าเจอผมก็จะขอนู่นขอนี่โอ้ยไม่ให้หรอก
เราก็อยากจะได้เขาเฉยๆเหมือนกัน
ครับอยากจะฟรีๆ
อยากจะได้ฟรีๆแต่เขาก็อยากจะได้ราคา
ครับผม ครับผม
ได้สิ่งของ
ครับผม
ผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็เลิกกันไป
ครับผมก็ต่างคนต่างไป
ส่วนมากอยู่กันเดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่ง2 เดือน2 ปี
อ่า
ปีฝ่าอะไรพวกนี้มันก็มี
รวมทั้งหมดแล้วกี่สิบคนแบบเนี้ย
โอ้ยไม่มีกี่สิบคนแล้วครับแบบ
ต้องเป็นสิบอ่ะ
จะนับก่อน รวมๆแล้วก็สัก10 กว่าคนได้ครับ
10 กว่าคนได้
ครับผมที่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับถ้าไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็แค่ครั้งผ่านไปก็จำไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะแล้วที่เมียแต่งมีไหม
ก็คนปัจจุบันนี้นะครับที่อยู่กันมาครับผม
แต่งใช่ไหม อันนี้ไปสู่ขอเลยเหรอคะ
พามาครับ
พาหนี
ครับผมตอนหลังก็เอาไปเอาตังค์ไปให้เขาไงครับไปแต่งเขาก็
<laughs> ไปแต่ง
มีลูก3 คนแล้วก็4 คนแล้วก็
ลูกโตยัง
คนโต ลูกสาวอายุ30แล้วมั้งตอนนี้
เหรอคะ
ครับผมแล้วก็มีตัวเล็กๆอีก2
อืม
คนมาเสีย
อาทีนี้อาจารย์ถามว่า ผู้หญิงคนที่คุณชอบเขาจริงๆแล้วคุณอยากจะได้เขาแต่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยมีไหม
มีครับ เมียคนที่ผมพามาเนี้ย จริงๆแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่รู้จักกันไม่เท่านั้นเท่าไหร่
อืม
ครับผมไปชอบคนหนองเสือ
อืม
ครับไปชอบคนหนองเสือ เสร็จแล้ว ก็เลย มาคนนี้มาก็เลยพามาก็เห็นเขาพาก็พากันไปมั่งก็พาเขาไปอยู่ด้วยกันอดๆยักๆเตะมั่งถีบมั่งก็
ซ้อมมั่งเขาก็อยู่ด้วย
อยู่ด้วยกันเนี่ย
จ้ะ
ผมก็ด่าเขา
ค่ะ
แบบพูดคำหยาบ คำคายผมก็
อืม
ปากไวบางครั้งผมบอกทำไม่ถูกใจก็รวยเขาด่าไปอย่างเงี้ย แม่งช้าจริงๆเนี่ยผมก็ด่าอย่างเงี้ย
ตัวอะไรต่ออะไร
ครับ
นะคะ แล้วทีนี้ มาเริ่มมีปัญหาสุขภาพเนี่ยกี่ปีมาแล้วจ๊ะ
3 ปีครับที่มีปัญหาเนี่ย3 ปี3 ปี3
อืม
ปี ปีใหม่ๆก็ไม่เท่าไหร่
จ้ะ
พอตอนหลังๆพอปี2นี่โอ้โหหนักเลยปีนี้ก็หนักเลยก็คือว่า
หนักคือเป็นยังไงคะเป็นยังไงอาการ
อย่างนี้นะครับอาจารย์เนี่ย
จ้ะ
เวลาไปแล้วไปอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ย เดินไปอย่างนี้เลยครับเดินนี่เดินไม่ได้ตรงนี้งอไม่ได้เลยครับตรงนี้งอไม่ได้เลย
เดินตรงๆไม่ได้ ค่ะค่ะ
เดไปเลยครับ
วันมหาอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้มาใช่ไหม
ยังไม่มันคือว่ากินยาก่อนฉีดยาก่อนหาหมอฉีดยามาให้มันอาการดีแล้วรีบมาเลย
อืม
ถ้าหากรอให้เป็นแล้วมาไม่ได้เพราะขามันงอไม่ได้
อ๋อ
ขึ้นรถกระบะบอกเพื่อนให้ไปส่งโรงพยาบาลทีหาหมอทีขางอไม่ได้จะขึ้นยังไงขามันตรงอยู่เนี้ยหักขาหักก็หักไม่ได้
ค่ะ อืม
ไม่เข้า
อืม
ไปหาหมอ หมอก็บอกเป็น อะไรนะรูมาตอยมั่ง กระดูกทับเส้นมั่งข้อเข่าเสื่อมมันให้เปลี่ยนข้อเข่าเปลี่ยนข้อเข่า
อืม อืมค่ะค่ะ
โอ้โหตังค์ไหนให้เปลี่ยนนะครับโอ้เตาก็เปลี่ยนข้อเข่าตังค์ไม่มีแล้วนี่ก็จะให้ผ่ากระดูกทับเส้น
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ก็จะให้ผ่าอีก
ค่ะ
เอาตังค์ที่ไหนกันไปผ่าเยอะแยะขนาดนั้นผมก็บอกไม่มีตังค์ไม่ผ่าแล้วผมไม่แน่ใจเพราะผมเห็นคนที่ผ่ามาแล้ว
อืมอืม อืม ไม่หายก็มีเป็นหนักกว่าเดิม
ไม่หายเลยครับ ครับผ่าแล้ว เดินไม่ได้ขนาด ก็น้องของพ่อตาผมนะ
ค่ะ
ไปฉีดยาเข็มละ10,000ที่โรงพยาบาลลูกเขาเป็นหมอเขาเบิกได้ไหมครับ
อืม อืม
ฉีดมาทีแรกทำเดินได้ฉีดมาเดินได้เลยทีนี้ต้องคานเลยค้ำเลยเอาไม้ค้ำเลย
อืม คราวนี้แล้วทำไมนึกยังไงคุณถึงอยากมาหาอาจารย์
ก็ผมศรัทธาครับผมเป็นคนที่ศรัทธาเห็นอะไรปกติผมจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย
ค่ะ
ผมเห็นแล้วผมศรัทธาผมเห็นคุณลุงที่อยู่นครชัยศรีผมจำได้อยู่นครชัยศรีเดินไอ้หลังหมอบๆอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเดินครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์ทำให้เขาหายได้ผมก็โอ้โหเก่งใช้ได้ปรึกษาลูกลูกก็บอกว่าไปเถอะพ่อเป็นหลายโรคอย่างนี้แล้วจะอยู่ไงกัน
อืม
ก็ไปเถอะ
ค่ะค่ะค่ะ
ผมก็เลย ตัดสินใจไม่รู้จักเลยแถวนี้ขึ้นรถดิ่งมาเลย
อืม
นั่งรถตู้โอ้โหพาไปส่งไหนไหนไม่รู้เมเครื่องพาไปไหนไหนไม่รู้ไปให้มันรู้ไปมาถึงแล้ววันแรก ก็ยังปวดอยู่พกยามาเป็น 20-30 ชุด
อืม
พกมา ก็มาถึงปั๊บก็ลองไม่กินนะวันนี้กะจะไม่กินนะ
ลองของ
ลองดูเถอะฮะ
อืม
ตั้งจิตแล้ว
มันต้องลอง
ว่าไม่กินเลยก็มากินน้ำกินอะไรทีเนี้ยที่มากินน้ำแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ทำงานขุดตอตรงนั้นนะหน้านู้นตรงนู้นนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินกลางวันก็กินข้าวอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะ
กลางคืนผมก็กลับกับคนเพชรบุรี
ค่ะ
ตรงนี้รถที่จอดอยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะขออาศัยเขากลับ
ครับนั่นแหละ ครับเข้าไปเพชรบุรีผมก็กลับทางนู้นไง
ค่ะค่ะ
ลงพระราม2 นั่นแหละพอไปถึงบ้านปุ๊บ เช้าตื่นมาโอ้โหโล่งเลยมันเบา แล้วก็ไม่ต้องกินยาอีกจากวันนั้นมาก็ไม่กินเลยทีนี้มา
อืม อืม
เมื่อ2 วันนี้มันจี๊ดจี๊ดอีก2 ทีที่เข่า
อืม
เมียก็บอกผู้บ้านก็บอกว่า แกก็กินยาไปก่อนสิก่อนจะถึงวันเสาร์เดี๋ยวก็ปวดอีก
อืมอืม
ผมก็บอก ไม่เอาอะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ก็บอกว่าขอองค์พ่อปู่ฤาษีลิงดำแล้ว สมเด็จพระพุทธเจ้าที่อยู่องค์สมเด็จพระพุทธมหาพระเจ้าที่อยู่ที่ลูกไปสู่พิมิตขอให้ลูกหายเหอะหายปวดวันนี้นะ
อืม
แล้วพรุ่งนี้ผมพูดไปเลย
อืม
ผมไปเลยบอกว่าถ้าหายวันนี้พรุ่งนี้ผมไปเลย
อืม
หายเย็นนั้นเลยไม่ปวดเลยเช้าผมก็มาเลย
หายไปปิดทิ้งเลย
ครับผมก็
ที่ละล่ำละลักโทรหาอาจารย์ตื่นเต้นเนี่ยนะบอกพระพุทธเจ้า
ครับ ครับผมจะพนมมือไม่ให้ผมพนมมือ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่บ้านสวนพีระมิด
ครับแล้วก็
ว่าถ้าหายปวดจะมาวันรุ่งขึ้น
ครับองค์สมเด็จพระเจ้าที่นี่พระปู่ฤาษีดำผมมีหนังสือตัวใหญ่แค่นี้อ่านเคยอ่านอยู่ก็มาที่เนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะผมว่าไปหาหมอทุกที่หมอต่างวิจัยไปสารพัด ก็ต้อง
มาหาอาจารย์อุบล
ครับ
อาจารย์อุบลไม่ได้วิจัยโลกเลย
ครับ
วิจัยกรรมอย่างเดียว
ครับ
ว่าวันนั้นอาจารย์ยืนยันว่า คุณน่ะ ข่มขืน
ครับผม
แต่คุณก็พยายามบอกว่าเขาเต็มใจ
ครับ
ใช่เปล่าคะ
ครับผม
แล้วท่านก็แสดงฤทธิ์
ครับ
ทั้งหมดที่คุณกลับไปแล้วคุณเจอเนี่ยคุณยอมรับไหมว่านี่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงฤทธิ์
ครับผมเชื่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแต่ก่อนนี้ผมยอมรับว่าอย่างกับ ที่ตรงอื่นเนี่ยผมไม่ชอบไม่เชื่อแล้วเรื่องเจ้าเข้าอะไรนั่นผมไม่เชื่อ
ค่ะ
แต่ว่าผมเชื่อเรื่องคุณพระ
ค่ะ
ผมเชื่อคุณพระว่าอย่างกับทุกวันนี้ผมเชื่อตรงหลวงปู่ศุขครับ
ตอนที่คุณข่มขืนผู้หญิงอะตอนนั้นคุณเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือยัง
ไม่ครับตอนนั้นผมไม่คิดเลยผม23
ค่ะ
ตอนนั้นที่ผมเริ่มเลย
ไม่เชื่อเรื่องบาปกรรมมีเลย
ไม่ต้องพูดเลยอะไรผมก็ไม่สนใจทั้งนี้ผม
มาเริ่มเชื่อตอนไหนเริ่มมีทุกข์แล้วใช่ไหม
มา10 กว่าปีที่แล้ว
คุณจำได้ไหมว่าอาจารย์พูดตอนที่คุณมาคราวที่แล้วว่าวันนี้ทุกคนจะได้เห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ไม่ใช่เห็นด้วยตา
ครับผม
ทุกคนจะเห็นด้วยใจ
ครับ
ตอนนี้คุณยอมรับหรือยังว่าคุณได้เห็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ด้วยใจเพราะว่าแค่คุณบอกว่าถ้าทำให้คุณหายปวด
ครับ
คุณจะรีบกลับมาใช้แรงที่บ้านสวนพีระมิดทันที
ครับ ครับผม
แล้วท่านก็แสดงปาฏิหาริย์ให้คุณเห็นว่าอาการจี๊ดๆที่มาเตือนที่เขาหายทันทีเลย
ครับ ครับทันทีเลย
โดยที่คุณไม่ได้กินยา
ไม่ต้องกิน
ทั้งๆที่คุณเดินกินยาแล้วก็เดินไม่ได้กระเพกขาชี้เด
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ครับผม
แต่คุณมาที่นี่อาจารย์บอกแต่เพียงว่าคุณได้ทำกรรมอันนี้เอาไว้ถ้าคุณอุทิศบุญกุศลให้ ผู้หญิงทุกคนเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
นะคะคุณจะหาย
แล้วอย่างกับพวกลูกพวกเมียเนี่ยผมเคยด่าเขาไว้เคย
ค่ะ
ไปเขาไว้อะไรผมบ้างถีบบ้างเนี่ยลูกเนี่ยสมัยก่อนปล่อยให้อดอยากไม่ได้เลี้ยงดูไม่ให้ส่งเสียเนี่ยแบบให้หากินเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะทำยังไงครับต้องก่อโท็ษเขา
ก ขอโทษแล้วก็อุทิศบุญกุศลและทำความดีกับเขาเท่าที่จะทำได้ก็คือหนึ่งสำนึกแล้วเนี่ยต้องหยุดด้วยไม่ใช่สำนึกแค่อยากจะหาย
ต้อง ครับ ครับผม ครับผม
คุณต้องไม่ทำอีกต่อไปไงต้องเลิกด่าลูกเมียเลิกถีบเลิกทำร้าย
ครับผม ครับ ครับผม
ทั้งร่างกายก็ไม่ต้องทำร้าย
ครับ
คำพูดก็ไม่ทำ
ครับ
นะคะด้วยใจก็ไม่ทำ
ครับ
นะคะก็หยุดหมดแล้วก็ขอโทษ
ครับ ขอโทษที่บ้านใช่ไหมครับ
ขอ โทษที่บ้านแล้วขออโหสิกรรมคือแค่คุณสำนึกในตอนนี้
ครับผม
ท่านจะให้อภัยคุณแล้วก็ให้คุณได้พบปาฏิหาริย์เลย
ครับผม
ตอนนี้อาการเหลือไหม
ตอนนี้มันก็ยังมีอยู่จะกลับหน้าครับตอนนี้แบบว่าถ้านั่งลงไปอย่างนี้ถ้ายืนมันจะกลับมาอย่างนี้เลยครับ
วันนี้ ค่ะค่ะ
ถ้ามันจะกลับไปหน้ามันความจริงก็ต้องงออย่างนี้นะแต่นี่ผมจะงอหน้าอย่างนี้
ค่ะ มันจะพอหน้า
ครับผมมันก็มาความ
ตอนนี้อาการจี๊ดๆไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะครับทีนี้
ท่านพาคุณมาไงเพื่อคุณจะได้มาเล่า
ครับผม ปกติแล้ว